คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราได้ไปดูหมูเด้งมา เราก็ได้แวะเข้ามาที่บางแสนค่ะ เราได้เห็นน้ำทะเลใสมาก วันนี้นะคะเราเลยกลับมาอีกครั้งค่ะ เรามาแบบ one day trip ค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะทุกคน เห็นไหมคะบรรยากาศคุ้นๆไหมคะ ข้างหลังของยุ้ย วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ทะเลบางแสนค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ หาดบางแสนเขามีการจัดระเบียบ แบ่งเป็นโซนๆ แบ่งเป็นล็อกนะคะ ให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูสะอาดตาดีค่ะ ตรงนี้ที่เราอยู่นะคะ จะจัดให้มีเตียงผ้าใบให้เช่านะคะ จะมีเก้าอี้ให้เลือกหลายล็อกเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ จะติดริมทะเลค่ะ จัดเป็น สิบสอง ที่นั่ง ถัดมาก็จะเป็น แปด ที่นั่ง และไล่ระดับตามจำนวนคนนั่งไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่อยากนั่งเตียงผ้าใบก็จะมีจุดว่างๆ ให้เราสามารถเอาเสื่อ เอาโต๊ะ และเอาเก้าอี้นะคะ ไปนั่งกันได้ค่ะ ซื้ออาหารมานั่งกันแบบชิลๆริมทะเลได้เหมือนกันนะคะ จะมีต้นมะพร้าวคอยให้ร่มเงาอยู่บ้างค่ะ แต่ถ้าใครสั่งอาหารจากร้านค้านะคะ ก็จะมีบริการเสื่อและโต๊ะให้นั่งกันไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะ ช่วงเวลาที่เรานั่งอยู่นะคะ ก็จะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ตลอดเวลาค่ะ เรื่องห้ามสูบบุหรี่และการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเขตพื้นที่ทะเลบางแสนนะคะ และห้ามนำอาหารนะคะ ลงไปทานในน้ำทะเลค่ะ ที่จอดรถนะคะ สามารถจอดได้ริมฟุตบาทยาวเลยค่ะ แต่ก็อาจจะน้อยไปหน่อยนะคะ ถ้าเทียบกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาวันนี้ ต้องจอดรถซ้อนคันค่ะ และปลดเบรกมือไว้ด้วยนะคะ ค่ะ เราพาทุกคนมาเที่ยวทะเล ที่สวยๆ และพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือบางแสนของเราค่ะ น้ำใสมากค่ะ ทะเลช่วงนี้นะคะ เป็นทะเลช่วงหน้าหนาวค่ะ ก็จะใสถึงช่วงนี้นะคะ ถึงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ของทุกปีนะคะ ใครจะมาเที่ยวทะเลนะคะ แนะนำเลยค่ะ ให้มาบางแสนนะคะ ใกล้กรุงเทพด้วยค่ะ ใช้เวลาเดินทางไม่นานนะคะ ไม่ถึง สอง ชั่วโมงนะคะ เราก็ได้มาเจอทะเลแบบนี้แล้วค่ะ วันนี้นะคะที่เรามานะคะ เราเช่าเตียงผ้าใบริมทะเลนะคะ ค่าบริการเตียงละ ห้าสิบ บาทค่ะ เราจองแถวหน้าเลยนะคะทุกคนเพื่อให้เด็กๆค่ะ ได้เล่นน้ำกันเต็มที่นะคะ วันหยุดทั้งทีนะคะ เราก็เลยขอจัดเต็มนั่งชิดน้ำทะเล แทบจะลงไปกินกันในทะเลกันแล้วค่ะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่เล่นน้ำกับที่เรากินนะคะ อยู่ใกล้กันมากเลย เหมือนเราได้ดูคอนเสิร์ตแถวหน้าเลยค่ะ ชอบมากๆ เด็กๆเล่นน้ำกันใหญ่เลยค่ะ เหมือนจะเป็นชายหาดของเด็กๆกันเลยค่ะ เล่นกันทั้งวัน เล่นทรายบ้าง เล่นน้ำบ้าง ถึงแดดจะแรงนะคะ แต่ก็ไม่ยอมขึ้นกันเลยค่ะ ส่วนพวกเรานะคะ ก็นั่งชิลๆ ดื่มด่ำกับบรรยากาศริมทะเลและกินอาหารทะเลสดๆกันค่ะ และเรานะคะ เราก็ได้ซื้ออาหารทะเลนะคะ ทางผ่านค่ะจากตลาดอ่างศิลานะคะ เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศที่ตลาดอ่างศิลากันค่ะ ดูว่าวันนี้เรามีอาหารอะไรกันบ้างนะคะ เรามากันแต่เช้าเลย รีบซื้ออาหารทะเลกัน และไปนั่งที่ชายหาดนะคะ จะได้มีเวลาอยู่เล่นน้ำทะเลกันนานๆค่ะ เราซื้ออาหารนะคะ แล้วก็ให้ทางร้านเขาลวกให้เลยค่ะ ที่นี่นะคะ มีของให้เราเลือกมากมายค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ ซื้อของที่นี่นะคะ ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลย ของสดค่ะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปแต่ละร้านนะคะ เราก็ต้องเดินดูให้ทั่วก่อนนะคะ แล้วก็ตัดสินใจว่าจะซื้อร้านไหนกันดี มีคนเคยบอกค่ะ เรื่องกินเรื่องเล็กก็จริงนะคะ แต่ถ้าไม่ได้กินสิเรื่องใหญ่ เดินเลือกกันยาวๆเลยค่ะ อาหารดี อาหารสดนะคะ ที่เรามานะคะ ก็จะมีคนค่อนข้างคึกคักนิดนึงนะคะ เราได้อาหารมาหลากหลายอย่างเลยค่ะ แต่ที่เราประทับใจนะคะ วันนี้ก็คือปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกไข่ค่ะ ที่เราได้มานะคะ ไข่แน่นๆทุกตัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ขอนั่งพักทานอาหารกันนะคะ ขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไปชมน้ำทะเลใสๆนะคะ ทำงานเหนื่อยๆนะคะ ก็ได้ทะเลนี่แหละค่ะ เป็นกำลังใจค่ะ สู้ๆค่ะ ค่ะทุกคนทริปทะเลหนึ่งวันของเราวันนี้นะคะ กับที่ทะเลบางแสนค่ะ และน้ำใสๆแบบนี้นะคะของเรา เดี๋ยววันนี้เราจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าพวกเราจะพาไปไหนนะคะ ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ